กวานพะเยานะครับ
เนี่ย
SUP board คิดค่าเช่ายังไงครับ
อ๋อป่านนี้ตัวนี้ครับ เอาแต่ไส้ออกเปล่าเกล็ดออก
พี่ขุนทำไงได้บ้างเนี่ย <laughs> ต้องเลิกถ่ายก่อนใช่ไหม พี่ขุนก็เดินสบายๆเลยปล่อยสองคนนี้มันหอบไป <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ไปไหนมาบ้าง ผมขุนไปไหนมาบ้าง วันนี้จะพาทุกคนไปพายเรือเพื่อที่จะไปกางเต็นท์ในอ่างเก็บน้ำกันครับ อ่ะ ฟังดูน่าสนใจใช่ไหม นอกจากจะน่าสนใจแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าเป็นทริปที่บรรยากาศดีมากนะฮะ ดีมากๆจริงๆนะ บรรยากาศในอ่างเก็บน้ำเนี่ย เป็นครั้งแรกที่ผม ได้สัมผัสอะไรแบบนี้นะฮะ ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญ เดี๋ยว <laughs> ผมไม่แน่ใจว่าเขาคือแขกรับเชิญของผมหรือผมคือแขกของเขาอะนะ เอาเป็นว่าต้องขอบคุณโฟกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอคุณโฟกหรือน้องโฟกกัน ขอเรียกน้องโฟกก็แล้วกันนะ อายุน้อยกว่าผมเยอะเลย น้องโฟกเป็นช่างภาพอยู่ที่พะเยาครับ เรารู้จักกันทาง Facebook ก็ตามผลงานกันนั่นแหละ โฟกเขาเป็นคนที่ชอบกิจกรรมกลางแจ้งครับ ก็มีพายเรือไปกางเต็นท์อะไรแบบเนี้ยเขาก็ถ่ายรูปลงใน Facebook แล้วผมเห็น ไปไปมามาเขาก็เลยชวน <laughs> หรือจริงๆผมไปตื้อเขาก็ไม่รู้อะนะ สรุปคือในที่สุดก็เกิดเป็นทริปนี้ขึ้นมาครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าผมต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปพะเยาเพื่อไปหาคุณโฟกนะครับ และใน part นี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของเส้นทาง เดี๋ยวผมจะคัดทางสวยๆมาให้ดูกัน อาจจะยังไปไม่ถึงตรงที่เราจะได้ไปพายเรือในอ่างเก็บน้ำแต่ว่ารับรองว่าวิวทิวทัศน์ระหว่างทางในการขี่มอเตอร์ไซค์มาพะเยาเนี่ยก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ เอาจริงๆก็เป็นทริปที่ไกล เหมือนกันนะฮะ ไม่รู้จะใช้คำไหนดีนะ ก็คิดดูว่าพะเยาอ่ะมันอีกนิดเดียวมันก็เชียงรายแล้วนะฮะ อีกไม่น่าจะเกิน200โลก็เป็นไอเนี่ยป้ายเหนือสุดแดนสยามมันนึกออกไหมในเมื่อมันไกลขนาดนั้นนะครับ ขออนุญาตข้ามตอนต้นไปเร็วๆเลยก็แล้วกัน เราอาจจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะฮะ ออกจากกรุงเทพก็ต้องผ่านนนทบุรี ปทุมธานี อยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี ชัยนาท แล้วก็เฉียดเฉียดอุทัยธานีเข้าสู่ตรงนี้ที่กำลังขี่อยู่คือถนนเลี่ยงเมืองนครสวรรค์นะครับ ใครที่ขึ้นเหนือบ่อยๆผ่านพิษณุโลกก็จะรู้อยู่แล้วนะว่าถนนเส้นนี้เนี่ยมันจะตรงๆเรียบๆไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะถึงอุตรดิตถ์นะฮะ พอเลยแยกหนองกวางไปแล้วนะครับตรงนี้คือเขาขาดในอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ เส้นทางตรงนี้จะเริ่มเป็นทางภูเขานะจะมีป้ายบอกป้ายเตือนเรื่องของความชันแล้วก็ให้ใช้เกียร์ต่ำ วิวสองข้างทางก็แปลกตาไปครับถึงแม้ว่าตอนนี้จะเป็นต้นไม้แห้งๆน้ำตาลน้ำตาลเหมือนจะมีไฟป่าด้วยซ้ำอะนะแต่ผมว่ามันก็สวยไปอีกแบบอะครับ เอาเป็นว่าผมขอติดไว้ก่อนก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวถ้าช่วงปลายฝนต้นหนาวถ้ามีโอกาสได้ผ่านทางนี้อีกสักรอบหนึ่งก็จะถ่ายคลิปมาให้ดูว่า เขาขาดตอนที่สองข้างทางมันเป็นสีเขียวผ่านหน้าฝนมาแล้วเนี่ยมันจะสวยงามสักขนาดไหนนะครับ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกโอเคมากกับการขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นเหนือก็คือถนนครับ ถนนสายนี้นะ AH13 ใช่ไหมถนนสายเอเชีย AH13 เนี่ย มันดีตลอดเส้นจริงๆนะฮะ ยาวไปจนถึงน่านแล้วก็ออกไปลาวเลยนะแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ไปทางน่านนะครับไม่ได้เลี้ยวขวาไปทางน่านแต่เราจะถึงแพร่แล้วเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับเพื่อที่จะ ไปพะเยานั่นเองนะนี่นะฮะตามเส้นทางสีฟ้าเลี้ยวซ้ายไปขึ้นไปพะเยาครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากกรุงเทพตั้งแต่ตี 5นะครับตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้ว ถึงอุตรดิตถ์แล้วครับว่าจะแวะปั๊มกินอะไรสักแป๊บหนึ่งนะแต่ดันเป็นการแวะพักยาวซะได้ครับผมเพิ่งได้รับฉายาว่าพี่ขุนโค้กหกมาเมื่อ ตอนที่ไปอะไรนะ คุ้งกระเบนนะครับคือผมทำน้ำอัดลมหกแทบ จะทุกทริปเลยนะ <laughs> ทริปนี้ก็เช่นกันครับแต่ว่ามันไม่ใช่การหกครับมันเป็นการรั่ว
ซี่หกครับท่านผู้ชม <laughs> จริงๆมันไม่ได้หกแต่ว่า มันรั่ว <laughs> ขวดมันรั่วเนี่ย มีรูเล็กๆนะบีบแล้วมันหยดออกมาเห็นใช่ไหมเนี่ย นองเต็มเลยอ่ะ คือกินไปแค่1 ใน 4อ่ะ อีก3 ใน 4 <laughs> คืออยู่ในนี้ <laughs> โคตรสวยเลย โชคดีที่มีแค่กระติกน้ำรองเท้าแล้วก็ถุงขยะนะถ้าเอาเสื้อผ้าหรือว่าอุปกรณ์เต็นท์ไว้ในนี้เนี่ย จะชี้หายกว่านี้อีกครับ
สาเหตุคาดว่าเกิดจากการเสียดสีกันนะครับ ระหว่างตัวขวดเป๊ปซี่กับพื้นของกล่องข้างอะนะ ขี่ไปขี่มาเนี่ยของที่อยู่ในกล่องมันจะสั่นนะครับ มันก็ถูกันไปถูกันมาจนรั่วนั่นเอง ก็เตือนกันไว้ในเรื่องของความสั่นสะเทือนในกล่องข้างกล่องท้ายอะไรแบบนี้นะฮะ จริงๆก็พอรู้อยู่บ้าง แต่ว่าก็ไม่คิดว่ามันจะรุนแรงถึงขั้นทำให้ขวดน้ำอัดลมเป็นรูได้นะ จัดว่ายังโชคดีครับที่เป็นแค่น้ำอัดลม ถ้าใครพกอะไรแปลกๆ อย่างน้ำมันตะเกียง น้ำมันไฟแช็ก ก็อยากจะให้คำนึงถึงจุดนี้ให้มากๆนะครับ เอาละครับ พอเคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยนะ กินข้าวเสร็จก็เดินทางต่อนะครับ ตอนนี้ถึงแยกวังศรีสูบครับ ก็คือออกจากตัวเมืองอุตรดิตถ์มาได้นิดนึงนะ ก็จะเป็นแยกวังศรีสูบ อยากให้ดูถนนตรงนี้หน่อยนึง ครั้งที่แล้วครับ ตอนผมมาน่านนะฮะ ผมก็ผ่านทางนี้เหมือนกัน แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยอุโมงค์ลอดแยกวังศรีสูบยังไม่เสร็จนะครับ ตอนนั้นยังมีการสลับกันปิดการจราจรปิดบ้างเปิดบ้างอะนะ บางครั้งมาก็ได้ใช้อุโมงค์ บางครั้งมาก็ต้องอ้อมข้างบน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ครับ รู้สึกว่าทำเสร็จหมด ทั้งสองด้านสองฝั่งแล้วนะฮะ ข้างบนก็เสร็จเรียบร้อยดีนะ ก็เปิดให้ใช้งานได้เต็มที่แล้วครับ เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกที่มาใช้งานอุโมงค์แยกวังศรีสูบที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนั่นเองนะ หลังจากผ่านอุตรดิตถ์มาครับ เราก็ได้เจอกับถนนที่เป็นวิวภูเขาบ่อยขึ้น ถนนสวยขึ้นนะ ในความรู้สึกผมนะครับ ผมก็กดอัดมาเรื่อยๆครับ กดอัดมาตลอดทางตรงไหนเห็นว่าสวยก็กดนะ ก็ขี่มาจนถึง เขตจังหวัดแพร่ครับ แล้วพอเลยตรงนี้ไปสักหน่อยนะครับ ก็ค้นพบว่ามันมีถนนที่จะต้อง กาดอกจันไว้สัก 3 ดอกเลยนะ นั่นก็คือทางหลวงหมายเลข 103 ถนนวังซ้ายนะฮะ จริงๆตอนแรกที่ผมเลี้ยวเข้าไปในเส้น 103 เนี่ยผมก็เฉยๆนะ ลองดูวิวสองข้างทางก็ไม่มีอะไรนะครับ อาจจะได้ดีหน่อยก็คือ มาตอนจังหวะที่แสงกำลังสวยพอดีนึกออกไหมมันเป็นแสงเย็นเฉียงๆแบบนี้นะฮะ ก็จะได้แสงเงาแล้วก็ สีแดดแบบส้มๆอะไรแบบเนี้ย แต่พอขี่ไปได้สักพักหนึ่งวิวเปลี่ยนครับ จากที่โล่งๆกลายเป็นภูเขาซะอย่างนั้นฮะ เราขึ้นเขากันครับ เป็นการขึ้นเขาถนนวังซ้ายในเวลาเย็นที่แสงมันโอเคมากๆ ประเด็นคือ ผมไม่รู้ตัวเลย <laughs> ตอนที่วิวมันเปลี่ยนอ่ะ เหมือนวาร์ปมาแบบนี้ครับ แวบ คือไม่รู้ตัวนะครับว่ามันเป็นภูเขาตอนไหน เอาเป็นว่าผมถูกใจกับวิวภูเขาที่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนี้มากๆ ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านเขตภูเขาที่วิวสวยขนาดนี้ในเวลาเย็นๆอย่างนี้เนี่ย ผมว่ามัน work อยู่นะ งั้นก็คงต้องหาเรื่องคุยกันยาวๆหน่อยแล้วล่ะครับ เราจะได้ชมวิวแบบนี้ไปนานๆนะ เรื่องอะไรดีล่ะ <laughs> ขอเป็นเรื่องค่าน้ำมันก่อนเลยก็แล้วกันนะฮะ เพราะว่ากลัวจะลืมอีกนะ ทริปที่แล้วก็ลืมนะครับ บอกว่าจะสรุปค่าน้ำมันให้แล้วก็หายไปเลย <laughs> ลืมไปเลย สำหรับค่าน้ำมันทริปพะเยาทริปนี้นะครับ กรุงเทพไปพะเยาแล้วก็จากพะเยากลับกรุงเทพ ระยะทางทั้งสิ้น 1,496 กิโลเมตรนะครับ เติมน้ำมันไป 1,180 บาท แต่ว่าน้ำมันลดไป 2 ขีดนะ ก่อนจะออกจากบ้านนะครับ ก็ประมาณไปแล้วกัน 2 ขีดก็ประมาณ ผมว่าน่าจะ 80 บาทแล้วกัน อ่ะ งั้นก็ตัดไป <laughs> ก็เป็นค่าน้ำมัน 1,100 บาทนะ โดยประมาณนะครับ ระยะทางก็ 1,496 ขอปัดขึ้นแล้วกันอีก 4 กิโลเอง ก็เป็น 1,500 กิโลนะครับ 1,500 กิโล 1,100 บาทครับ ค่าน้ำมันทริปนี้ ผมเติมแต่แก๊สโซฮอล์ 91 นะครับ ราคาลิตรละ 26 บาทนิดๆ 26.3 อะไรสักอย่างหนึ่งนะ ต้องบอกว่าถ้าเป็นการเดินทางไกลที่มันไกลมากๆแบบนี้นะครับ ผมจะมือหนักนะ จะให้ขี่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง <laughs> ก็คงใช้ประมาณ 15-16 ชั่วโมงนะ กว่าจะถึงพะเยานะครับ เพราะฉะนั้นตรงไหนที่มันเป็นถนนใหญ่แล้วก็ใช้ความเร็วได้เยอะๆ ผมก็จะบิดมือหนัก แต่ว่าถ้าเป็นเขตภูเขาเขตชุมชนเราก็คงจะต้องช้าหน่อยนะฮะ อีกเรื่องที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือเรื่องของสายพานนะครับ ผมเพิ่งได้สายพานเส้นใหม่จาก God Garage นะครับ เป็นสายพาน hardcore นะ แต่ก่อนผมใช้เส้นไอตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวนั้นใช้มาปีกว่า มีปัญหาในช่วงแรกครั้งหนึ่งคือสายพานมันเคยรูด คุณกดก็มาเปลี่ยนพูเล่ให้ มันไม่ได้รูดที่ตัวสายพาน มันมีปัญหาที่ตัวพูเล่รุ่นเก่านะครับ ทีนี้เนี่ยเขาออกแบบรุ่นใหม่มา ยึดกับแกนสเตอร์หน้าได้แน่นมากๆ หลังจากเปลี่ยนแล้วผมก็ใช้งานต่ออีกประมาณเกือบๆ 20,000 โลนะ ไปมาทั่วแบบที่เห็นในคลิปอะครับ ก็ได้ลองวิ่งถนนทางภูเขาหลายๆแบบหลายๆที่อะนะ น่านเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนพิษณุโลกช่องเย็นนี่กำแพงเพชรนะฮะแล้วก็ กาญจนบุรีก็มีเขาแหลมมี ทองผาภูมิอะไรแบบนี้ฮะไปมาหลายภูเขาหลายดอยเลยนะ ถึงตอนนี้ก็มั่นใจแล้วครับเพราะว่าเขาก็พิสูจน์ตัวเองมาเป็นปีแล้วนะ <laughs> ทีนี้ God Garage เขาก็อยากให้ผมเอาตัว hardcore ไปลองนะจะได้บรรทุกหนักแค่ไหนก็ได้ขึ้นดอยไหนก็ได้เต็มที่กับชีวิตเลยนะคราวนี้เสนอมาแบบนี้ผมก็เอาดิครับ <laughs> ได้อัปเกรดเป็นของที่ดีขึ้นทำไมจะไม่เอาอะครับ ขอบคุณ God Garage มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับใครสนใจ ผลิตภัณฑ์หรือว่ามีคำถามสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยสามารถสอบถามได้โดยตรงที่เพจ God Garage ครับบางคำถามถามผมผมตอบไม่ได้นะอย่างเช่นรถรุ่นไหนใช้ได้บ้างมีขายที่ไหนบ้างตอนนี้เขามีตัวแทนเต็มไปหมดนะครับลองสอบถามโดยตรงน่าจะได้คำตอบที่ถูกต้องชัดเจนและรวดเร็วกว่านะครับ เอาละครับหลุดออกมาจากเขตภูเขาแล้วก็ยังต้องเดินทางกันอีกค่อนข้างไกลนะบางทีก็แอบคิดครับว่าผมโชคดีมากที่มาถึงตรงนี้ในเวลาเย็นๆ <laughs> แสงเป็นแสงอ่อนๆนะไม่อย่างนั้นผมอาจจะแห้งตายคาถนนก็ได้ครับผมว่าตอนกลางวันแดดเปรี้ยงๆเนี่ย ตรงนี้คงร้อนน่าดูนะ ช่วงต้นมีนา64นะฮะ แถวแถวภาคเหนือเนี่ยมีข่าวไฟป่าก็คือตอนที่ผมไปเนี่ย มีไฟป่ากันอยู่นะแม้แต่พะเยาเองก็มีปัญหาเรื่อง PM 2.5 อยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดวาร์ปไปเจอคุณโฟกที่กว๊านพะเยาเลยก็แล้วกันนะครับ ขออภัยที่คลิปมันดูกระโดดกระโดดไม่ค่อยต่อเนื่องกันสักเท่าไหร่นะ พอดีขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วมันเหนื่อยๆฮะ ลืมถ่ายตอนแนะนำตัวกันนะครับ งั้นแนะนำตัวกันตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับ ผู้ชายตัวเล็กๆที่เดินไปทางริมน้ำอยู่ตรงนั้นนะครับก็คือคุณโฟกนอกจากจะเป็นช่างภาพฝีมือดีแล้วนะครับคุณโฟกยังมีกิจการให้เช่า SUP board กับเรือพายอยู่บริเวณกว๊านพะเยานี้ด้วยนะฮะ
อันนี้ เขาเรียกอะไรอะครับโฟก
SUP board เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยตรง นี้เราตัวนี้ไป
SUP board โอ้
เป็น SUP ไป
คิดค่าเช่ายังไงครับ
อันนี้ก็ตอนเย็น2-3 ชั่วโมงก็มา200หัวละ200
สองสามชั่วโมง
ถ้าเป็นเรือ ก็ที่นั่งละ150
150ที่นั่งละอ๋อก็คือ
ถ้ามีสองที่นั่ง
อาจจะได้สองคน
ครับสอง
แต่คนเดียวก็ไปไหมหรือว่า
คนเดียวจะเป็นเรือเดี่ยวนู่นนี่
อ๋อโอเคครับ บรรยากาศดีมาก ถ้าไม่ติดว่านี่คือหมอก เอ้ยนี่คือฝุ่น <laughs> มันเล่นยากไหมอ่ะแต่ว่า
ไม่ยากครับพี่ลองก็ได้นะ
เห็นเราโอ๊ยวันนี้คงยังดีกว่าครับ
เนี่ยอย่างตรงนี้เป็นวัดกลางน้ำพี่
อ๋อ
ครับพี่พายเรือไปได้
โอ้ ตรงนี้ แล้วพรุ่งนี้จะพาพี่ขุนไปไหนครับ <laughs>
พรุ่งนี้ตอนเช้าอ่ะตอนเช้ามี แล้วแต่พี่เดี๋ยวผมบอกอีกทีนึง
อืม
แต่ถ้าพี่อยากไปตรงนู้นจะมีดงบัว
อืม
ดงบัวหลังวัดถ้าไปตอนเช้า
ก็คือเราก็พายกันอยู่ในนี้ใช่ไหม
ใช่แต่ก็คือตอนเย็นเดี๋ยวไปอีกที่หนึ่งตอนบ่ายที่เราจะไปนะพี่ไปอ่างแม่ตำ
อ๋อ ก็คือไปพายไปกางเต็นท์
พาไปกางเต็นท์
แล้วอุปกรณ์ไปนี่เป้ธรรมดามันได้ไหมอ่ะ
ได้ครับเดี๋ยววางข้างหน้ามันจะมีสายรัด
อ๋อ
เอาบอร์ดไป2-3ตัว
ไม่เปียกใช่ไหม
ไม่เปียกไม่เปียกไม่เปียก
<laughs> เพราะว่าผม พี่ขุนเอาเป้แบบไม่ได้กันน้ำมา
อ๋อ
เป้แบบเป้เดินป่าธรรมดาเลย ไอ้
ได้พี่ไม่เปียกไม่เปียก
กระเป๋ากันน้ำไม่ได้เอามา กิจการก็ ดูคนเยอะดีนะกำลังฮิตหรือว่าไง
ใช่กำลังฮิตกำลังฮิต
อ๋อเป็น
ถ้าเป็นศุกร์เสาร์ที่จะเยอะวันนี้แบบมีเขาจองไว้เฉยๆเป็นวันจันทร์
เทรนด์ อ๋อ อ๋อ
ปกติต้องเต็มไปเลยนะพี่
เหรอครับ
มันมีหลายเจ้าครับมี2-3เจ้า
อ๋อ ให้เบอร์ติดต่อไหม
เฟซบุ๊กก็ได้
ถ้าถ่ายคลิปโอเคเดี๋ยวขึ้น Facebook ไว้ให้นะครับ ผมอิจฉาคนพะเยาที่อยู่บริเวณแถวแถวกว๊านพะเยามากเลยนะครับ มีสถานที่ให้เล่นกีฬาทางน้ำแบบว่า ใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้นะ ถ้าคุณมีเรือคุณสามารถเอาเรือมาลงพายได้เลยไม่มีค่าใช้จ่าย พูดแบบนี้เดี๋ยวจะมีคนบอกว่าอ้าวพี่อยู่กรุงเทพพี่ก็เอาเรือลงเจ้าพระยาเลยดีครับไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนกัน แต่มันไม่เหมือนกันนะฮะกว๊านพะเยากับแม่น้ำเจ้าพระยาที่กรุงเทพมันไม่เหมือนกันนะครับนึกออกไหม เอาไว้เดี๋ยวผมไปสืบมาก่อนนะว่ากรุงเทพมีแหล่งน้ำใกล้ๆที่สามารถที่จะไปพายเรือหรือว่าทำกิจกรรมทางน้ำอะไรที่น่าสนใจได้บ้างนะครับเดี๋ยวจะมาบอกกันผมรู้ที่หนึ่งแล้วล่ะคลองโอ่งอ่างเนี่ยเขาเปิดให้ไปพายเรือได้ฟรีคนละ30นาทีอะนะเป็นกิจกรรมเพื่อที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวของกทม.เขาอะนะครับ อ่ะเอาล่ะขอจบเรื่องพายเรือไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับหลังจากเอาเรือไปเก็บที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะฮะคุณโฟกก็พาผมมาเดินหาของกินที่ตลาดหนองละบูครับแล้วเราก็เข้าบ้านพักผ่อน ส่วนเช้าวันรุ่งขึ้นเราก็ไปซื้อเสบียงครับซื้อพวก ซื้อผักซื้อหญ้าซื้อหมูซื้อปลาที่เราจะเอาไปทำกินกันในแคมป์ตอนเย็นน่ะนะฮะ ไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้มานานแล้วนะครับไม่ค่อยได้เดินอะไรแบบนี้นะ
อ๋อปลานิ้นตัวนึงครับเอาแต่ไส้ออกเปล่าเอาเกล็ดออกนะครับเอาไปเผาครับ
วันนี้ก็ถือเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ ใครเคยสบประมาทผมไว้ว่าออกแคมป์ที่ไรก็กินแต่มาม่านะ ครั้งนี้มีปลาเผาแล้วครับ แล้วก็มีหมูย่างด้วย ทริปนี้ไม่ได้กินแต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วนะ ก็ต้องขอบคุณโฟกนั่นแหละครับ ดูท่าทางทริปนี้ผมสบายละ โฟกมันเหมือนแบบว่าชำนาญมากนะฮะ ปกติเวลาผมซื้อของเนี่ยผมก็จะคิดเยอะเลยนะไปกี่คนซื้อหมูเท่าไหร่ซื้อไก่เท่าไหร่อันนี้ถ้ามาบวกกันแล้วมันเยอะเกินไปไหมแต่น้องมัน ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเอาไอ้นี่เท่านี้โอ้คล่องเลยครับสบายแล้วครับทริปนี้ ซื้อวัตถุดิบเสร็จแล้วก็ไปกินไข่กระทะกันที่ร้านคุณโจ้นะครับคุณโจ้นี่จะเป็นผู้ร่วมทริปอีกหนึ่งท่านของเรานะคุณโจ้นี่เป็นคนสำคัญมากนะครับตามไปทีหลังเอากระทะไปให้นะเพราะว่า <laughs> น้องโฟกผู้เชี่ยวชาญชำนาญการของเราลืมตะแกรงย่างหมู <laughs> เกือบไม่ได้กินหมูแล้วครับต้องขอบคุณคุณโจ้มากๆนะ กินไข่กระทะเรียบร้อยแล้วเราก็ตรงกลับบ้านครับเพราะว่า โฟกเขามีงานที่จะต้องเคลียร์นิดหน่อยก่อนที่จะไปตั้งแคมป์กันนะครับใกล้ๆเวลาเนี่ย คุณจาเดอะแก๊งอีกหนึ่งคนของโฟกเขาก็มารับนะด้วยรถกระบะของเขานะครับ เราก็ช่วยกันขนเรือขึ้นรถครับ
ไปครับไปครับ พี่ขุนทำไงได้บ้างเนี่ย <laughs> ต้องเลิกถ่ายก่อนใช่ไหม เดี๋ยวกันนะ
มีคำกล่าวว่าถ้าโง่แล้วขยันให้เอาไปประหารนะครับ เพราะว่าคนโง่ที่ขยันเนี่ยอาจสร้างความเสียหายมากกว่าคนโง่ที่ขี้เกียจนะ ถึงตรงนี้นะครับพี่ขุนรู้สึกว่าพี่ขุนไร้ประโยชน์มาก <laughs> อยากจะช่วยแต่ก็ ไม่รู้ว่าอะไรจะอยู่ตรงไหนยังไงนะครับ เดี๋ยวทำผิดผิดถูกๆแล้วมันจะ เกิดโทษมากกว่าประโยชน์นะ เพราะฉะนั้นก็ ถ่ายไปอย่างเดียวก็แล้วกันครับ เอาไว้เดี๋ยวช่วยตรงส่วนที่ไม่กระทบกับเรื่องของความปลอดภัยก็แล้วกัน เดี๋ยวขายกลงแบกลงน้ำอะไรแบบนี้น่าจะช่วยได้ครับ
อ่างเก็บน้ำอะไรนะ แม่ตา แม่ตำ
เราออกเดินทางจากบริเวณแถวแถวกวานพะเยานะครับ ไปยังอ่างเก็บน้ำแม่ตำ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 40 นาทีนะฮะ ก็ ถึงอ่างเก็บน้ำแม่ตำประมาณบ่าย 3:30 ผมว่าเวลากำลังพอเหมาะพอเจาะนะ เพราะว่าถ้าเย็นกว่านี้เดี๋ยวมันจะมืดซะก่อนที่เราจะเริ่มทำกับข้าวนะครับ แต่ว่าถ้ามาเร็วกว่านี้เนี่ยมันก็อาจจะร้อนเกินไป เราจอดรถไว้บริเวณริมตลิ่งนั่นแหละครับ ก็ลงมาให้ใกล้แม่น้ำไม่ใช่สิ ให้ใกล้น้ำมากที่สุดนะฮะ แล้วก็ยกเรือกับสัมภาระลงครับ โอ้ไม่แน่ใจเลยว่าในกล้องจะเห็นไหม <laughs> ฟ้ามันสว่างสว่าง นี่ย้อนแสงอยู่ โอ้เห็นแล้วครับสุดยอด สวยเลย นะเราจะลงน้ำกันตรงนี้ครับ พี่ขุนก็เดินสบายๆเลยปล่อยสองคนนี้มันหอบไป <laughs>
หนักพี่ พี่ไหว อ่ะหนึ่งสอง เบาเบา
แม่ต่ำเนาะ มาครับมา มาครับมา
เอาเกินไปที่ไหน
ก็คือเดี๋ยวเราก็เลือกเลยใช่ไหม
ใช่
<laughs> ว่าจะไปตรงไหน
อย่าไปเลือกทำเลก่อนนี้ก็กลางได้ก่อนนู้นก็ได้
ครับผม อีกลำขอยกด้วยนะ <laughs> ใครจะถ่ายให้หน่อย
มุมไหนพี่
เอาเลยครับมุมไหนก็ได้
เดี๋ยวก็เปลี่ยนกันกลาง
อ่ะ โอ้ <laughs> หนักใช่ย่อยนะเนี่ย ครับผม
อ่ะเปลี่ยน
แนะนำว่า
เอาพี่
อย่าเอานิ้วไปสอดตรงเชือกนะ <laughs> เชือกมันหนีบ นั่งหลังก็ได้ครับ
โอเค
เราเอาเรือลงน้ำได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สมควรแก่เวลาพอดีนะตอนนี้ ติดตามชมบรรยากาศสวยๆในอ่างเก็บน้ำแม่ต๋ำได้ในคลิปต่อไปครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตาม YouTube Channel ไปไหนมาบ้าง และ Facebook Fanpage ไปไหนมาบ้างไว้ด้วยนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ